อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ความรู้สึกมันคนละแบบกันเลยเวลาที่ดูในจอภาพยนตร์กับดูสดๆใน ที่ละครเวที มันคนละแบบมันเล่าคนละแบบความรู้สึกก็คนละแบบนะครับเหมือนในละครเวที ในโรงละครเนี่ย ผู้คนที่ไปชมเนี่ยก็จะเหมือนได้ไปร่วมสนุกนะครับแล้วก็ได้ไปสัมผัสกับความสดของทุกสิ่งอย่างแล้วก็ได้รับบรรยากาศอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะ สนุกสนานลุกขึ้นเต้น อะไรต่างๆได้แล้วก็
รักดารา
ร่วมกับคน เป็นพันๆคนต่อรอบนะครับ แต่ว่าพอในจอภาพยนตร์เนี่ย ความรู้สึกมันแตกต่างก็คือเราจะได้เห็นใกล้ โอเคคุณอาจจะไม่ได้ ไปมีส่วนร่วมแบบนั้นแต่มันได้เห็นแบบใกล้ๆแล้วก็ เห็นหยาดเหงื่อเห็นหยดน้ำตาเห็นสีหน้าเห็นอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันมีเสน่ห์อีกแบบ
คุณบอยใช้เวลาตัดต่อนานกว่าจะได้แบบที่แบบสมบูรณ์ถูกใจเรา
ใช้เวลาต่ออยู่นานพอสมควรคือต้องเพราะว่าต้องพูดตรงๆว่าภาษาภาพยนตร์กับภาษาละครเวทีนั้นต่างกันมากๆนะครับ อย่าง ในละครเวทีเนี่ยเราใช้เวลาเปลี่ยนฉากแต่ละฉากที่5วินาทีก็ถือว่าเร็วมากอ่ะโอ้โหแป๊บเดียวเปลี่ยนฉากแล้ว แต่ลองคิดดูสิ5วินาทีถ้ามาใช้เวลา5วินาทีในจอภาพยนตร์เนี่ยแบบทำไมวะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอีกแบบหนึ่งนะฮะวิธีเล่ามันก็จะต้องอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ตาล
คือ
เอาไมค์รักดาราไปฝั่งนู้นได้ปะมันดูดกับไมค์ลูก
ด้วยภาษาผมว่าด้วยภาษาภาพยนตร์ ตอนแรกเนี่ย พอทำกันออกมาแล้วแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ย้ายไปฝั่ง
กับละครเรื่องนี้แล้วเรามาผสมผสานกันให้มัน ทำยังไงแล้วเนี่ยเอาภาษาของภาพยนตร์มาเล่าละครเวทีเรื่องนี้ ต้องมาดูครับมันเป็นรายละเอียดที่อธิบายไม่ถูกจริงๆนะแต่ว่ามันสนุกอีกแบบหนึ่งแล้วก็ อันเนี้ยเพื่อที่ให้คนที่
ต่อค่ะ
โอเคครับ จริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ จุดประสงค์หลักมากๆเลยก็คือ สำหรับคนที่ไม่เคยดูละครเวทีมาก่อน อาจจะกลัวไม่กล้า แล้วไม่รู้ว่ามันจะคืออะไร นะฮะไม่รู้ว่ามันจะสนุกได้ยังไงละครเวทีเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี้ยมาดูตรงนี้จะได้รู้ว่าเฮ้ยละครเวทีนี่มันสนุกมากๆแล้วก็ มันก็จะ มันมีความสนุกเหมือนเราดูหนังเรื่องนึงแล้วด้วยเรื่องรักจับใจที่เป็น romantic comedy แบบนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์แล้วมันก็มีแล้วมันก็ผมว่าก็ว่าได้ความชอบของคนที่ชอบดูภาพยนตร์ ครับก็เลยถึงได้เลือกเรื่องนี้มาทำ สู่จอภาพยนตร์
อย่างนี้เรื่องอื่นๆจะมี plan มาอีกเรื่อยๆไหมคะ
ต้องบอกเลยครับว่าไม่ครับเพราะว่าจริงๆละครเวทีก็ยังคือละครเวทีอยู่นะครับเหมือนกับผมก็เคยพูดอยู่ตลอดเวลาว่าละครเวทีต้องดูสดๆนะครับแล้วหลายคนก็บอกเอ้ยกลับคำหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเงี้ยคือจริงๆจริงๆเปล่าหรอก มันมี2โอกาสนะครับโอกาสหนึ่งก็คือครบรอบ5ปีเมืองไทยรัชดาลัยเราก็เลยจัดทำอันนี้พิเศษขึ้นมาเป็นของขวัญสำหรับคนที่ ชอบดูละครเวทีแล้วก็อยากดูอีกหรืออะไรต่างๆมันพอมันจบไปแล้วแล้วจะหาดูได้ที่ไหนอีกตอนนี้มาดูได้ในจอภาพยนตร์แล้วก็อีกอย่างอีกโอกาสหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าเราอยากจะเผยแพร่ ให้กับคนที่ไม่เคยได้สัมผัสละครเวทีเลยว่าละครเวทีมันสนุกมากๆแล้วก็เรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ จะนำมาสู่จอภาพยนตร์ได้อย่างแนบเนียนที่สุด นะครับแล้วก็
Exact โดยเฉพาะพี่บอยจะทำหนังจริงๆจังๆบ้างไหมครับ
ยังครับ <laughs> ยังครับ
เพราะว่า
ก็หลายอย่างครับความบุคลากรด้วยหรือก็เวลาอะไรต่างๆด้วยนะฮะก็ยังไม่แน่ยังไม่รู้เลยครับก็มีหลายๆคนที่ชวนนะครับมีหลายๆคนที่ชวนกันอยู่ว่าแบบก็น่าลองดูนะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆตอนแรกผมเป็นคนกลัวหนังผมเป็นคนกลัวภาพยนตร์เพราะว่ามันจอใหญ่มากอ่ะมันน่ากลัว <laughs> จอมันใหญ่มากอะครับแล้วก็แบบ โอ้โหมันไม่ใช่ดูดีวีดีอยู่บ้านนะมันไม่ใช่มันคนละเรื่องกันเลยอ่ะ มันจอมันใหญ่ขนาดนั้นแล้วมันพุ่งมาที่หน้าขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันแบบ มันก็บอกไม่ถูกนะมันน่ากลัว
แต่ในอนาคตมีแนวโน้มไหมคะ
ก็ไม่แน่ครับ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ